น้าขึ้นไปเอาว่าวครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาแลนวาวครับดุยดุยครับผม ปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านครับผม สวัสดีปีใหม่เด้ออยู่ดีมีแห้งครับผม เดินทางกลับกับปลอดภัยนะครับทางเทียมไทยครับผมนี่ครับ แลนวาวครับบรรยากาศแรงๆครับวันนี้วันที่3ครับ โอเคครับมาเบิ่งครับ
ไปไปผู้ไทย
ทุกคน
เออเดี๋ยว นี่ถ่าย ยิ้มถ่าย
ปิดไฟอย่างดีผมนี่
ทำมันนะ อะไรนอนแล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยิ้มยา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ถ่ายเครื่องนี้
เดี๋ยว
เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มมาถ่ายยิ้ม
นี่ครับวิถีชีวิตหมู่บ้านครับ
แกะโลไปแล้วไม่เรียกเราแกะโลไปแล้ว มันจะไปไหนกัน
หมุนขึ้นได้ หมุนขึ้นเลย หมุนคนนี้ขึ้นหมด
มาเชียร์มาเชียร์ จะยิงเข้าไหม
เรื่องของเปิ้นแล้วกัน คนละพวกย่างหมดละไปเลยพวกย่าง
มาได้ละชิบหาย
เข้าเนาะ
แบบนี้ไปพี่
มอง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 นี่ มอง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  มองนี่มองนี่หนึ่ง หนึ่งสองฮึบฮึบ
ผู้ใดแน่ผู้ใดแน่ทักทายแน่ สวัสดีครับแน่สวัสดี FC แน่
สวัสดีครับ
ไปถ่ายทางหลังเบาไหม ย่ามันขึ้นไหม ทางหลังไอ้เบิ่มเด้อ
หามึงได้ไง อันนี้ก็ไปเตะบอลสิพี่ถ่ายคลิปอยู่
ย้อนมันสุดมันขึ้นแดงแดงบ่แลน ให้มันขึ้นก้อนยังปล่อยเสียกไหม มึงปล่อยจังซี่มันสิแล่นไผสิแล่นมาเนาะ นี่หม่องแล่นอยู่บ่
อย่าไปใกล้เรา
เออเล่นนั่นแหละ
โอ้ ย
หามึงเลย
ว่าแล้วมองมันน้อย
กดหยุดคลิปตรงไหนนี่ อันนี้อย่าจับมันจะขาด เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อน อ๋อ อย่าวิ่งน้องอย่าวิ่ง
เป็นไรวะ หางนะ จะไม่ต้องหาลงไหนเนี่ย ว่ามันดึงไว้หางของนะ
เอาไหนเบิ้งไหนจับ มาจับ เบิ้งเบิ้งจับ ตัดเอาตัดเอา
แต่ลูกกำลังดังนะนะ มือเรียนไก่โพด
มันจะ
กดตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้อง stop หรอก กดเล่น กดเล่นไปเลยจะได้รู้ว่ามันยากขนาดไหน
กดตรงไหน นาดากดตรงไหนนาดา
อันนี้ดึง
ไปบัดนี้เอาไหม
กดปิด กดปิดคลิปตรงไหนเนี่ยโอ้ยโคตรแรงเลย ดา
ลูกกำลังดังมาก
จะไปตัดเอาหรือว่าจะปิดอัดคลิป โอเค เอา
เอา บ่ตัดอีก
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวไปทางหญิงน้อยอยู่
จะไม่ได้หรอกนะเป็นเรื่องบ้านเหรอ เฮ้ยเฮ้ยว้าว
เดี๋ยวลงเยอะนะ มันนี่มันไม่ดัง
อุ้ย ดูอันนิวเนี่ย ไปไปไป
เรียนสุดแล้วมึงเห็นว่ามันสั่นโพดมองเรียน
ครับพี่เขาหยิบมาแล้วเราเนี่ยวิ่งตามพี่ทำไมนี่
เฮ้ย รักกันนะแล้วก็มันจะมัน
เอ๊ะไอ้ว่ามันขึ้นได้มันต้องเรียนกว้างกว่านี้สั่นโพดแล้วก็ล่มมาแห้ง วันนี้ลมมันไม่แรง
ไหนวะ
มาหา
นั่งรอนั่งรอ
มันมาดัง
เออ
นี่ทางไว้ เอา
หนึ่ง
เดี๋ยวจะไปดึงเดี๋ยวจะไปดึงมัน เออดึงนี่หมุนไป ไปแล้ว
Oh my god! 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 Oh my god!
ไม่อยู่ ขึ้นบ่สูงไม่อยู่ดอก มองเลียนมันน้อยเห็นว่ามันหลังมองเลียนมันน้อยเห็นว่า มันต้องเลียนไปอีก ต้องเลียนไปอีกโอ้เลียนไป
เอ้าว่าวเด ว่าวเด่น ว่าวเดว่าว
ห่างต้นไม้สูง
เอ้า ว่าวข้าง ว่าวข้าง
อุ้ย บ้ามันกล้าเหรอ เฮ้ยลูกคอ ลูกคอ บ้ามันกล้าเหรอลาลา ลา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 
ที่มาขาดเด้อที่ว่าขึ้นต้นไม้เด้ ขึ้นไปแล้ว
เอามันก็กระเป๋าเลยนะ
น้าขึ้นไปเอาว่าวครับ
ต้นไม้เอาลูกเอาลงมาไม่ได้
อันเนี้ยนู่นเขาเตะบอลกันอยู่อย่าดึงอย่าดึงมันจะขาด
อย่าดึง
นู่นเขาเตะบอลกันอยู่เห็นไหมนั่น
อย่าไปดึงครับอย่าไปดึง
ลาลาบ้าบ้าจะนั่นลาลา
ด้าระวังตกหน้าด้า
บ้าบ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลาตกลาลาบ้าบ้าตก
ด้าระวังตก อย่าไปดึงมันนะลูกอย่าไปดึงมันจะขาดของ
อันนี้อย่าดึงนะ ขาดแล้วเนื้อจะไม่ได้เล่นนะนี่
สายกับทางเงา
อ่ะพอละครับ
จะดึงลงมาได้มันจะคล้ายอันสายมันคือเก่านั่นนะ สายมันขางอยู่บน อย่าไปดึงเชือกของอาด้าดูลมมันพันกันนะ นิ้วอย่าไปจับแล้วมันจะพันกันลูก เอาสายมันก็ยังบนหมดอามัน
คอยสาวลงมาบ่
เอาอันนั้นเอาอันนั้นดึงดึงเนาะ
ดึงลง
ใช่มันต้องดึงพุ่น
เดี๋ยว
สายมันตึง
โอ้มันอยากเห็นยังไงวะ
ลมมันอันนี้ลมมันเปลี่ยนทิศแล้ว
มันจะขาดเอานิ้วครับ
อ๋อมันเป็นผานี่
อย่าเพิ่งดึง
มันเป็นกระดาษ
โอ้ยป้ากันเอาป้าทำไมมันหลุดเข้ามือตัวตัวน่ะ
ติดต้นไม้ลูก
แลนไม่ได้ดอก
เอาลูกแจไหม
ต้องครับ
ลมมันเปลี่ยนทิศแล้ว
เอาลูกแจไหมแม่
มาทำไม
เอามาลูกแจไม่ลูกของ
เออ
มันมาทางนี้
มันมีแต่สีข้างต้นไม้เลย
โอ้เขาต้องไปเรียนอยู่หรอก
มันกันนานแล้วนะมันกันมาจะตรงต้นไม้แล้วเนี่ย ต้นไม้
มันต้องไปแลนโค้ง
อะไรอยู่ตรงหน้า
แมนมันแลนอันนี้มันแคบคนมันไม่ได้ดอก
มันแก้กันมัน
เออ
หนูจะต้องไปเองหนู แต่ล่ะมันหลุด
ปิดคลิปบ่
ลมมันพัดไปอยู่บนต้นไม้ลูก
ลงมาปะอันน่ะ
ลมมันพัดว่าวค้างอยู่บนต้นไม้ครับ
เอา
อาด้า
เอามัน
อาด้า วิดีโอเนี่ยเอาไงอ่ะ
ไม่มีโอ้นั่นน่ะ
มันจะพังของอาครับมันแพงนู่นนู่นโทรศัพท์ของอีกเครื่องนึงนี่เอานิวถ่ายเครื่องนี้โทรศัพท์อยู่ใส่ นี่เอานิวถ่ายเครื่องนี้ครับ
อันนี้ถ่ายเครื่องนี้ดีกว่า ถ่ายเครื่องนี้อ่ะถ่ายอ่ะแล้ว
ไปแลนอยู่นะ
มาเครื่องนี้
ไปเฮ็ดไม้อยู่นะ
เอามาเลยลูก
อันนี้มันเดินมัน
มันเป็น
ต้องกว้างเพราะในลมมัน
เอานิ้ว
เอาถ่าย
ถ่ายกดถ่าย
เอา
กดถ่ายอ่ะ
ถ่าย
ถ่ายถ่ายแล้วอ่ะเอาถ่าย เอากดถ่ายถ่ายทำไมเอากดถ่ายแล้วก็
เอาถ่ายถ่าย
ถ่ายเลย
ไม่ต้องกดแล้วถ่ายครับถ่ายถ่ายนี่เห็นไหมเนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายเลยไม่ต้องกดแล้วเอาถ่ายเลยถ่ายเลยอย่าเพิ่งไม่ต้องกดอะไรไม่ต้องกด
นี่ถ่ายเลยถือมาเหมือนพี่นี่
ถ่ายเลยถ่าย อย่าเพิ่งกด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 ปิดให้ถ่ายก่อนค่ะ
อ่ะถ่ายมา
ถ่ายหน้าได้ ถ่ายได้ มาถ่ายมา
ไม่ใส่เหรอ ไม่ใส่ก็ไม่ใส่
นั่นเด้หน้าผู้ใดไปแลนหน้าผู้ใดน่ะ
แม่ก็เสร็จแล้วก็เล่น
กดมองได้วะ
ไปหายาไปหาดาหรือจะใส่ไม่ใส่
ปิดคลิปตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ปิดคลิปก่อนติดตามชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
พี่คุณเพชรไฟเหรอ